มาติดตามข่าวกันต่อนะครับช่วงนี้มาดูวงการมวยครับล่าสุดเพชรเม็ดใหม่สจตู่สิงห์นครนะครับออกมาร้องเรียนครับว่าเขาเนี่ยถูกอุ้มซ้อมบังคับให้สารภาพว่าล้มมวยระหว่างชก
อืม
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เขาเนี่ยกรดไหลย้อนมันก็เลยออกมาดูเหมือนกับต่อยไม่เต็มที่เพราะป่วย
อ๋อ ฮะ แล้วก็โดนอุ้มไปบอกว่าให้สารภาพเสีย
ครับเห็นบอกว่าโดนทำร้าย
อืม
มีการทำร้ายจนหลังเนี่ยเป็นรอยริ้วเลยนะครับและเห็นบอกว่ามีชายหนึ่งคนชาร์จหิ้วตัวขึ้นรถไปข่มขู่ให้รับสารภาพ
อืม
ถ้าไม่รับบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายด้วย
โอ้โฮ
ไปดูคลิปจังหวะที่ล้มกันครับ นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นี่เองนะครับคือจะเห็นว่าเขาเนี่ยล้มลงเซียนมวยตะโกนบอกกรรมการตัดสินบนเวทีให้ประกาศผ่านไมโครโฟนไล่เพชรเม็ดใหม่ลงจากเวทีโดยกล่าวหาว่าล้มมวย คือสุดท้ายเนี่ยกรรมการก็ประกาศยกเลิกแมตช์นี้นะฮะบอกว่าไม่มีผลการแข่งขัน เพราะว่าฝ่ายแดงเนี่ยสู้ไม่สมศักดิ์ศรีกรรมการประกาศแบบนี้กลางเวที ทีมข่าวครับลงพื้นที่ไปพบกับเพชรเม็ดใหม่เปิดใจว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากถูกกรรมการไล่ลงจากเวทีก็มีชายคนหนึ่งเดินมาถามเขาว่าล้มมวยเหรอเขาก็ตอบว่าไม่ได้ล้ม หลังจากนั้นก็ถูกชายสองคนหิ้วตัวไปที่รถพาตัวออกจากค่ายมวยด้วยรถเก๋งโตโยต้าแคมรี่สีขาว ชายทั้งสองคนแจ้งพี่เลี้ยงว่าจะพาไปโรงพักสภ.นนทบุรี แต่กลับถูกพาตัวไปห้องแถวชั้นเดียวห่างจากค่ายมวยประมาณสามกิโลเมตรในห้องมีชายสองคนรออยู่รวมคนที่พาไปเป็นสี่ทั้งหมดเค้นให้เขาสารภาพเขายืนยันปฏิเสธหลังจากนั้นถูกรุมทำร้าย คนขับรถใช้ปืนจ่อหัวบังคับให้สารภาพ ส่วนอีกสามสลับกันเข้ามาทำร้ายด้วยไม้เบสบอลตีจนนับครั้งไม่ถ้วน จังหวะหนึ่งครับที่ตีโดนต้นคอจนเกือบสลบ โดนซ้อมนานเกือบสามชั่วโมงครับมีปืนจ่อหัวตลอดจากนั้นชายคนขับรถขู่ว่าถ้าไม่รับสารภาพตายแน่ เพชรเม็ดใหม่กลัวตายยอมรับสารภาพไป ชายทั้งสี่บันทึกวิดีโอรับคำสารภาพเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นสองทุ่มชายสองคนพาออกจากค่ายมวยพาเพชรเม็ดใหม่ไปลงบันทึกประจำวันสภ.เมืองนนทบุรีว่าล้มมวยฮะ
อืม
ลุมไหม
ไม่ครับเขาเขาเขาเข้ามาทีละคนครับ
เข้ามาทีละคน อ่าสี่คนเนี้ย แต่ละคนเขาทำอะไรเราบ้าง
มันจะมีคนหนึ่งอะพี่ที่ ที่เขาอะคือตีตีอยู่คนเดียวเลย แต่คือเขามีมีคนหนึ่งที่แบบมีอาวุธปืนขู่ ขู่บอกว่าเออจะถ้าไม่พูดก็คือ จะตายอยู่ตรงนี้นะ เขาเขาก็บอกนะพี่ว่าเออไม่ใช่คนแรกที่โดนนะ
คือที่เขาบอกโดนซ้อมเนี่ยมันน่าสนใจฮะเพราะถ้าเกิดเปรียบเทียบภาพ ก่อนที่จะถูกนำตัวขึ้นรถ พบว่าตัวของเพชรเม็ดใหม่ยังไม่มีรอยช้ำนะครับ แต่หลังจากที่ถูกพาตัวไปซ้อมตามที่เขาให้ข้อมูล เปรียบเทียบกันเนี่ย จะพบว่าภายหลังมีรอยฟกช้ำตามตัวหลายจุด รอยที่ใบหน้าด้านซ้ายหนึ่งจุดรอยแผลที่ขาสองจุด ทีมข่าวฮะ ลงพื้นที่ไปยังจุดที่เพชรเม็ดใหม่อ้างว่าถูกนำตัวไปซ้อมอันนี้ตอนช่วงที่โดนควบคุมตัว ที่เพชรเม็ดใหม่เขาอ้างว่าโดนพาตัวไปซ้อมแล้วเขาก็จิ้มเลยนี่คนนี้เอาปืนจ่อหัวคนนั้นซ้อมผม นี่คือภาพเปรียบเทียบหลังชก จะเห็นนะฮะ ว่ามีรอยเกิดขึ้นมีรอยฟกช้ำ
อืม
ทีมข่าวครับลงพื้นที่ไปจุดที่เพชรเม็ดใหม่อ้างว่าโดนซ้อมพบว่าเป็นห้องแถวชั้นเดียวมีรถของค่ายมวยดังเมืองนนท์จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ไม่พบใครอยู่ครับทีมข่าวไปสอบถามคนใกล้ๆกับรถตู้ของค่ายมวยดังถามว่าห้องแถวห้องนั้นเนี่ยใช่ของค่ายมวยดังไหมตอนแรกเขาตอบว่าใช่แต่หลังจากนั้นหนึ่งนาทีกลับบอกว่าไม่ใช่ ขณะที่ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีพันตำรวจเอกเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต บอกว่าเมื่อวันเสาร์ ยี่สิบ มกราคม สภ.เมืองนนท์ได้รับลงบันทึกประจำวันเอาไว้จริงว่าเพชรเม็ดใหม่ในฐานะพยานให้การรับสารภาพว่าล้มมวยจริงเวลารับแจ้ง สองทุ่มสิบแปด นาที ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เจ้าของเวทีมวยมอบอำนาจให้ทนายความมาร้องทุกข์กล่าวโทษเพชรเม็ดใหม่ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาซึ่งในสำนวนเพชรเม็ดใหม่รับสารภาพไว้แล้ว ก็ต้องโดนข้อหาผิดพรบกีฬามวยที่ห้ามไม่ให้นักมวยยอมหรือรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจูงใจเพื่อให้ล้มมวยโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนที่ว่าถูกบังคับขู่เข็นให้การรับสารภาพถ้าเพชรเม็ดใหม่คิดว่าตัวเองเสียหายก็มาแจ้งความได้
อ๋อ
แต่เห็นว่าค่ายมวยคนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาให้สารภาพยืนยันนะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะ แล้วก็ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยเซียนมวยทั้งสนามเห็นว่าเพชรเม็ดใหม่เนี่ยล้มมวยแน่ๆนี่
อืม แต่ทางฝั่งเม็ดเพชรเม็ดใหม่เนี่ยเขาก็ โชว์โชว์อะไรนะรอยช้ำเขาบอกก็โดนจริงๆแต่ว่าที่ลงบันทึกประจำวันไว้โดนขู่เข็นแต่ว่ายังไม่ได้ไปแจ้งความเรื่องโดนเรื่องนี้นะ
รอยช้ำ ครับ
แล้วไปฟังในมุมของเจ้าของค่ายมวยจิตเมืองนนท์กันบ้างนะฮะจิตเมืองนนท์เนี่ย ออกมายืนยันนะครับว่าเพชรเม็ดใหม่เนี่ยรับสารภาพเองนะฮะ
อ๋อ
โดยถึงขั้นบอกแล้วว่าตัวเองโดนจ้างมาครึ่งแสนให้มาล้มมวยเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่ามีคนของทางค่ายเนี่ยอุ้มทางเพชรเม็ดใหม่ไปซ้อมเอาปืนจ่อหัวอะไรเนี่ยไม่เป็นความจริงล่าสุดผู้สื่อข่าวไปเลยครับที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะไปฟังอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากที่ เจ้าของค่ายมวยนายสมจิตแว่นแก้วหรือจิตเมืองนนท์เนี่ยออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าการชกของเพชรเม็ดใหม่ในวันที่ขึ้นชกเนี่ยมีเซียนมวยเขาดูอยู่ตลอดการแข่งขัน ใครเห็นก็ดูออกว่าเป็นการล้มมวยเพราะช่วงแรกฝ่ายแดงเป็นต่อคู่คี่ หลังจากไหว้ครูฝ่ายน้ำเงินนำผิดปกติ ทางฝั่งของจิตเมืองนนท์เขาบอกเซียนมวยเนี่ยเขารู้กันทั้งเวทีเขาเห็นกันหมด
อืม
ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นไม่มีใครไปกลั่นแกล้งอะไรคุณอยู่แล้วเอาลองฟังมุมนี้บ้างฮะ
มวยเนี่ยพฤติกรรมมัน ช่วงที่ไหว้ครูเนี่ยราคา แดงเป็นต่อนิดหน่อยก็เหมือนคู่ขี้อ่ะ แต่พอไหว้ครูเสร็จปุ๊บน้ำเงินมาเป็นต่อสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเลยซึ่งผิดปกติ ซึ่งเซียนมวยเขาก็รู้กันทั้งเวทีเขาก็โห่ร้องด่ากันทั้งเวที แล้วพอขึ้นไปชก กรรมการก็ไล่ลงซึ่ง ก็อย่างที่เห็นเห็นนะมันก็มีภาพฟ้องอยู่แล้วซึ่ง มันไปกลั่นแกล้งอะไรกันไม่ได้อยู่แล้ว
นี่จิตเมืองนนท์เขาบอกว่าจริงเนี่ยก็ตัวนะตัวนักมวยเองอ่ะสุดท้ายก็ยอมรับสารภาพบอกว่าเนี่ยมีการจ้างมา ห้าหมื่น บาท บอกเลยว่าจ้างมาจากเซียนมวยที่ภูเก็ตให้เขามาล้มมวยตนอยู่ในเหตุการณ์ในตอนที่สอบถามอ่ะสอบถามเองและนักมวยก็รับสารภาพตรงๆว่าใครจ้างนะเนี่ยเขาบอกเลยว่า รับมาเถอะจะช่วยกันไว้เป็นพยาน ประเด็นสำคัญทำร้ายจริงไหมบอกอุ้มไปทำร้ายร่างกายใช้กำลังขู่เข็นปรากฏว่านายสมจิตยืนยันว่าไม่มีใครไปทำร้ายร่างกายเขาแน่นอนอุ้ยมันหมดสมัยแล้วที่จะเอาปืนไปขู่ไปทำร้ายกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็กำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบไปถึงคนจ้างด้วยฮะ
นักมวยเขาก็รับสารภาพแล้ว ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้รับการว่าจ้างมาห้าหมื่นบาทจาก ทางภูเก็ต โดยเซียนมวยแถวภูเก็ตชื่อ ชื่อชื่อชื่อเบนเนี่ยชื่อเบนเนี่ย ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังสืบเสาะอยู่ว่าเป็น ชื่อจริงชื่ออะไรยังไงเนี่ยผมไม่อยู่ในเหตุการณ์เองเลยผมเป็นคนสอบเองเลย ไม่มี เพราะว่า มีแต่บอกว่า ให้รับสารภาพมาตรงๆว่าใครจ้างแล้วจะช่วยกันไว้เป็นพยานให้หนักเป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยจริงแล้วเขาก็รับสารภาพมาตามที่ร้อยเวร เขาลงบันทึกประจำวันไว้ เพราะมันหมดสมัยแล้วที่จะไปเอาปืนขู่ตบกันอย่างนั้นนะมันไม่ใช่แล้วหมดหมดยุคแล้ว
อันนี้ก็คนละมุม
ครับ
ฝั่งนี้ก็บอกไม่มี
อืม
ไม่มีเรื่องการทำร้ายร่างกายอันนี้ก็ปฏิเสธนะครับและนายสมจิตก็ยังฝากถึงนักมวยทุกคนด้วยว่าเซียนมวยเนี่ยเขาไม่ได้โง่เขาทุกเขารู้ทันทุกคนดูออกว่าอันไหนล้มมวยที่อื่นไม่รู้นะแต่ที่นนทบุรีมีคนคอยดูอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นใครจะมาล้มเนี่ยมันค่อนข้างยากทางสนามมวยก็ต้องทำตามกฎพรบล้มมวยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไงตัวเองไม่ยอมแน่นอน อ่า
เพชรเม็ดงามไอ้เพชรเม็ดใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขามีแชทนะเขามีหลักฐานนะเขายังพิมพ์ไปบอกบ้านอยู่เลยว่าเนี่ยป่วยนะปวดท้องเขาก็เอาแชทมาให้ดู
เออ บอกที่ที่เห็นว่าไม่ค่อยมีแรงใช่ไหม
ปวดท้องจริงๆ เออ
มาจากอาการป่วย
คือกรดไหลย้อนไม่ใช่เพราะว่าล้มมวยเขาก็เอาชงเอาแชทอะไรมาเปรียบเทียบให้ดู
อ๋อ แล้วก็ประเด็นเรื่องทำร้ายร่างกายอีก
เออก็มีหลักฐานเนี่ยมายันอ่าล้มมวยเนี่ยส่วนหนึ่งแหละแต่ทำร้ายร่างกายเพื่อบังคับให้สารภาพหรือเปล่าอันนี้ก็อีกอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับ ใช่ อีกส่วนหนึ่ง อืม
อีกส่วนหนึ่ง